พรานป่าสตอรี่ภูมิใจเสนอ ล่ากบผี เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับประสบการณ์ของผมเองครับ ตอนนั้นผมน่าจะอายุประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นชนบททั่วไป ตอนกลางวันทำงาน พอตอนเย็นก็ยิงนกตกปลามาเป็นอาหาร ที่บ้านผมจะทำอาชีพแปรรูปไม้ แต่ไม่ได้เป็นไม้แบบที่นำมาสร้างบ้านนะครับ จะเป็นการแปรรูปให้เป็นของตกแต่งบ้าน อย่างเช่นแจกัน รวมถึงเครื่องใช้ภายในบ้าน เช่นจาน ชาม ช้อนที่ทำจากไม้ ซึ่งไม้ที่นำมาทำนั้นไม่ได้เป็นไม้สักไม้เบญจพรรณนะครับ แต่เป็นไม้มะม่วง เนื่องจากว่าเป็นไม้ที่เนื้ออ่อน สามารถแปรรูปได้ง่าย เวลาที่แห้งมานั้นมีความเหนียวและทนทาน ฐานะทางครอบครัวนั้นก็ไม่ได้แย่มากครับ จะอยู่โซนกลางๆ ค่อนมาทางยากจนนิดหน่อย วันนั้นผมกับเพื่อนรุ่นน้องชื่อว่าแฟรงค์ได้นกเขามาด้วยกันสองตัว จึงตกลงกันว่าเราจะนำมาทำลาบ ทำเป็นกับข้าวไปด้วย ทำเป็นกับแกล้มไปด้วย วันนี้ตกลงกันว่าเราจะกินข้าว เพราะว่าวันก่อนนั้นค่อนข้างจะดื่มหนักเช่นกัน เย็นนี้ยังคาหัวอยู่เลย สำหรับการยิงนกมาเป็นอาหารนั้น ถ้าเป็นคนเมืองกรุงอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไร้ศีลธรรม แต่สำหรับชาวบ้านชนบทนั้นมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่านกในชนบทนั้นมันได้เพิ่มประชากรจนกลายเป็นศัตรูพืชไปแล้วครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจึงขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวบ้านชนบท เพื่อที่จะมาบอกให้ทุกคนว่าอย่าบูลลี่คนที่ยิงนกยิงกระรอกเลยครับ การยิงนกยิงกระรอกนั้นเป็นการควบคุมประชากรไม่ให้มันมากเกินไปจนสร้างปัญหาให้กับสังคมถ้าท่านคิดว่ามันน่ารักจะตายจะไปยิงมันทำไม ไก่หรือหมูที่ท่านทานก็น่ารักเช่นกันครับ นกเขาที่เราได้วันนั้นเราได้ทำเป็นสองเมนู เนื้อเราจะนำไปลาบ ส่วนโครงกระดูกและเครื่องในจะนำไปต้มทำเป็นน้ำซุป ตอนหัวค่ำนั้นโดยปกติแล้ว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เรามักดื่มเป็นประจำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล้าขาว เพราะว่ามีราคาถูกกว่า ถ้าจะให้ดื่มเหล้าสีหรือว่าดื่มเบียร์ทุกวันนั้น สุขภาพกระเป๋าตังค์นั้นคงจะแย่แน่นอนครับผม ดังนั้นเหล้าสีและเบียร์จึงถูกยกยอดเอาไว้รอบดึก ถ้าเกิดว่าเราเกิดติดลม ถ้าไม่ติดลมก็แยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นอย่างแรกอีกแล้วครับท่าน ในการทำเมนูลาบนกนั้น ผมจะเป็นฝ่ายตำพริกลาบ และก็มีหน้าที่ลาบนก ส่วนพรานแฟรงค์พรานรุ่นน้องนั้นก็จะมีหน้าที่ถอนขนนก ทำนก เอาเครื่องในออก เมื่อช่วยกันทำเสร็จแล้ว เราก็นำมานั่งกินกันที่ม้าหินอ่อนตัวเดิม และแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้ก็คือเหล้าขาว เหล้าขาวนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีกลิ่นฉุนก็จริง แต่มันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันจะทำให้กับข้าวที่เราทำมานั้นมีความอร่อย พูดง่ายๆก็คือช่วยเจริญอาหารนั่นแหละครับ ลาบนกของพี่เอกนี่มันลำแต้นะ พรานแฟรงค์พูด ผมก็ตอบกลับไปว่า จะบอกให้มันลำบอกให้มันอร่อยได้จะได้อ้ายใส่ชูรสไปตั้งครึ่งซองแน่พรานแฟรงค์ได้ยินก็ตกใจและถามว่าโอ้โหพี่ใส่ตั้งครึ่งซองเลยเหรอพี่หัวไม่ล้านหมดเลย ผมก็ตอบกลับไปว่าบ่ล้านหรอกถ้ามันจะล้านมันล้านตรงส่วนอื่นมากกว่า ขนจักระแลน่ะแล้วเราก็กินไปด้วยดื่มไปด้วยหัวเราะไปด้วย เรื่องผงชูรสนั้นผมก็พูดไปขำๆแบบนั้นแหละครับที่จริงแล้วผมไม่ได้ใส่เยอะถึงขนาดนั้นเคล็ดลับที่จะทำให้ลาบอร่อยนั้นมันอยู่ที่การทำพริกลาบคือเราต้องทำสดใหม่เสมอถ้าเราไปซื้อตามร้านขายของเนี่ยพริกลาบมันก็จะมีความเหม็นหืนมันจะทำให้ลาบไม่อร่อยสู้ทำเองไม่ได้ครับหลังจากที่เรากินดื่มกันพออิ่มท้องแล้วเราก็ตกลงกันว่าคืนนี้เราจะไปส่องกบกัน เดือนกรกฎาคมเป็นช่วงเวลาที่ผืนนาในชนบทของเรา เริ่มมีการเปลี่ยนโฉมจากสีเขียวชอุ่มของต้นหญ้าที่ได้รับน้ำฝนมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม กลายเป็นสีน้ำตาลเข้มจากการไถพรวนเพื่อเตรียมต้อนรับเม็ดฝน ที่กำลังจะพรั่งพรูตกลงมาอย่างไม่ขาดสายอีกครั้งบรรยากาศยามค่ำนั้นเงียบสงบจนเกือบจะวังเวงแสงไฟจากบ้านเรือนที่อยู่ห่างไกล ลับตาไปทีละน้อยทิ้งไว้เพียงความมืดที่ค่อยๆกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว และความสงบนั้นมันเป็นความสงบที่แฝงเร้นด้วยความลี้ลับบางอย่างที่ยากจะอธิบายคืนนั้นผมกับแฟรงค์เพื่อนรุ่นน้องด้วยความคึกคะนองแบบลูกผู้ชายวัยหนุ่มโดยปกติแล้วเราก็มักจะมีกิจกรรมสำหรับทำหลังจากที่เลิกงานแล้วเป็นกิจกรรมน่าตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆสำหรับวัยรุ่นชนบทแบบเรา และในค่ำคืนนี้เราก็กำลังจะไปส่องกบกันการล่ากบในหน้าฝนนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับชาวบ้านอย่างเรา มันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตเป็นการหาอาหารเป็นกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า หลังจากที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดที่ทะมัดทะแมงพร้อมลุยกับความชื้นแฉะของท้องทุ่งนา อุปกรณ์ประจำกายที่ขาดไม่ได้ก็คือไฟฉายคาดหัวแรงดันสูงที่สามารถส่องแสงจ้าราวกับจะฉีกความมืดให้ขาดวิ่นและปืนอัดลมคู่กายที่เราได้ประดิษฐ์ขึ้นมาซึ่งปืนอัดลมกระบอกนี้จะใช้กระสุนเหล็กขนาด แปดมิลลิเมตร เป็นกระสุน เป็นปืนที่มีอานุภาพพอที่จะล่าสัตว์เล็กๆได้อย่างสบาย ผมสะพายปืนส่วนแฟรงค์นั้นเตรียมไฟฉายทุกอย่างดูพร้อมเพรียงสำหรับค่ำคืนในการล่าสัตว์ที่เราคิดว่ามันจะแสนธรรมดา ไม่รู้เลยว่าอีกในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ความธรรมดาเหล่านี้มันจะหายไป และถูกแทนที่ด้วยความลี้ลับ แม้แต่แสงไฟฉายแรงดันสูง ก็ยังมิอาจไล่ให้มันหมดสิ้นจากหัวใจจนถึงปัจจุบันนี้ ผมกับแฟรงค์พรานรุ่นน้อง เราทั้งสองคนได้ก้าวเท้าออกจากรัศมีของไฟบ้านเรือน สิ่งที่ทิ้งไว้ข้างหลังคือความอบอุ่นที่คุ้นเคย บัดนี้มีเพียงแสงไฟจ้าจากไฟฉายคาดหัวของเราเท่านั้น ที่จะฉีกทะลุผ่านความมืดมิด อันมืดมิดไร้ที่สิ้นสุดของท้องนาที่กว้างใหญ่ไพศาล ผมรู้สึกถึงไอเย็นชื้นของผืนดินที่เพิ่งถูกไถพลิก อากาศในยามค่ำคืนนั้นค่อนข้างจะหนักอึ้งไปด้วยกลิ่นไอดินและกลิ่นหญ้า ความเงียบที่เคยเป็นมิตรในตอนกลางวัน บัดนี้กลายเป็นความเงียบที่คอยกดดันให้เราขนหัวลุก ราวห้าร้อยเมตรห่างจากบ้าน เสียงกบร้องที่เคยแว่วมาแต่ไกล บัดนี้กลับดังขึ้นมาอย่างชัดเจน เป็นเสียงประสานที่บ่งบอกว่าเรากำลังเข้าใกล้แหล่งรวมของพวกมัน ทุกย่างก้าวพาเราลึกเข้าไปในโลกอีกใบหนึ่ง โลกที่แสงของไฟฉายของเราส่องเข้าไปไม่ถึงทุกซอกมุม และความมืดก็พร้อมที่จะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง แสงไฟฉายของผมที่คาดอยู่บนหัวก็ได้กวาดไปตามคันนาที่ถูกไถพรวน และหวังว่าจะจับภาพเป้าหมาย และแล้วผมก็เห็นบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมพยายามจะค้นหาตลอดทั้งคืน นั่นก็คือดวงตาของกบคู่หนึ่ง ได้ส่องประกายแวววับ ราวกับอัญมณีสีแดง เรืองแสงกลางความมืดมิดนั้น ผมยกปืนขึ้นประทับบ่า อย่างคล่องแคล่ว สายตาจับจ้องไปที่ดวงตาคู่นั้นอย่างแน่วแน่ แฟรงค์ตรงนั้นเลย เห็นกอ ช่วยส่องไฟให้อ้ายที ผมกระซิบกับพรานแฟรงค์ซึ่งเป็นพรานรุ่นน้อง เพื่อให้ช่วยส่องไฟและสังเกตดูตากบที่ผมส่องเห็น ไหนอะอ้าย ตรงกลางไฟกอ ผมบ่เห็นเลยครับอ้าย บ่แม่นตรงกลางนะ อยู่ตรงขอบข้างของดวงไฟตรงเก้านาฬิกาน่ะ ช่วยส่องไฟให้อ้ายที แต่อย่าเอาไฟตรงกลางดวงไฟส่องมันเด้อ เดี๋ยวมันจะจ้าตาแล้วมันจะกระโดดหนี ส่องทาบตำแหน่งเดิมของอ้ายนี่แหละ ผมสั่งให้แฟรงค์ซึ่งเป็นพรานรุ่นน้อง ให้ส่องไฟฉายทาบกับดวงไฟเดิมที่ผมส่องไว้ ผมเคยยิงกบมานับไม่ถ้วน ในเรื่องของความแม่นยำนั้นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วสำหรับเราสองคนในระยะเช่นนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรพลาด ผมเหนียวไกฟึบเสียงลมดังจากปืนอัดลมกระสุนเหล็กพุ่งตรงไปยังเป้าหมาย แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เลือดภายในกายเย็นวาบ กระสุนไม่ได้โดนกบแต่มันไปกระทบกับคะนาที่อยู่ด้านหลังเพียงไม่กี่นิ้วและดวงตากบประหลาดคู่นั้นก็หายวับไปในพริบตาไม่มีแม้กระทั่งเสียงกระโดดหนีไม่มีแม้แต่เสียงน้ำกระเพื่อมเล็กๆน้อยๆที่บ่งบอกว่ามันได้เคลื่อนที่ไปความเงียบได้เข้ามาปกคลุมอีกครั้งแต่เป็นความเงียบที่ทำให้ใจของผมนั้นสั่นไหวอย่างประหลาด และแล้วเสียงกบก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ฟังดูไกลออกไปเสียงร้องของกบนั้นยังคงก้องกังวานคล้ายกับเสียงเยาะเย้ยแผ่วๆเราทั้งสองได้เดินไปข้างหน้า แสงไฟฉายสาดส่องรอบๆอย่างบ้าคลั่งแต่ก็ไม่พบสิ่งใด พรานแฟรงค์หันมามองหน้าผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความฉงนผมเห็นความสงสัยในตาของเขาความรู้สึกแปลกๆเริ่มก่อตัวขึ้นในใจมันไม่ใช่แค่เรื่องของความแม่นยำแล้วแต่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ชอบมาพากลอย่างยิ่งยวดไม่นานนักไฟฉายของผมนั้นก็ได้กวาดไปเห็นตากบอยู่ไกลๆพร้อมกับเสียงร้องเรียกที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเหมือนจะเยาะเย้ยและชักชวนให้เราเดินเข้าไปหา ความรู้สึกบางอย่างมันเริ่มกัดกินความกล้าหาญของผมอย่างช้าๆประกอบกับตอนนั้นร่างกายของผมรู้สึกเย็นวาบวาบแปลกๆจึงได้สั่งให้พรานแฟงหยิบของบางอย่างจากกระเป๋าเป้ที่สะพายอยู่ด้านหลังเอาออกมาให้ผม แฟรงค์หยิบของที่อยู่ในกระเป๋าเป้เอาออกมาให้อ้ายหน่อยและแล้วพรานแฟรงค์ก็นำของที่อยู่ในกระเป๋าเป้นั้นเอาออกมาให้ผม ซึ่งสิ่งของนี้ไม่ได้เป็นของศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใด แต่มันคือเหล้าเชี่ยงชุน ที่เรารวบรวมเงินกันซื้อได้ครึ่งขวด ตอนนั้นราคาครึ่งขวดอยู่ที่สี่สิบห้าบาทพร้อมกับไส้อั่วของยายนวลของโปรดของเราผมได้แกะเอายางรัดฝาขวดเพื่อไม่ให้เหล้ามันกระเชาะหลังจากนั้นผมก็เปิดฝาและยกขึ้นดื่มอึกใหญ่แทนน้ำตบท้ายด้วยไส้อั่วอีกหนึ่งคำโดยคาดหวังว่าเหล้าอึกนี้มันจะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นขึ้น แต่ในใจลึกๆแล้วก็หวังที่จะเพิ่มความกล้าหาญให้กับจิตใจด้วยเอาสักโบกไหมแฟรงค์ผมถามพรานรุ่นน้องพรานแฟรงค์ตอบว่า ดีเหมือนกันครับพี่ได้เหล้าสักโบกน่าจะอบอุ่นขึ้นแล้วผมก็ยื่นขวดเหล้าให้กับพรานแฟรงค์ผมหยิบบุหรี่จากซองกระเป๋าเสื้อออกมาจุดและก็จุดส่งให้พรานแฟรงค์อีกหนึ่งมวนซึ่งในสมัยนั้นการซื้อบุหรี่นั้นผมจะซื้อบุหรี่ก้นกลองที่เขาแบ่งขายสิบบาทก็จะได้อยู่ห้ามวน หลังจากที่เราเติมความอบอุ่นให้กับร่างกายแล้วเราก็ตกลงกันว่าเราจะเดินหน้าเพื่อไปหากบเจ้ากรรมที่ร้องอบอบอยู่ไกลๆเหมือนกับจะร้องเรียกท้าทายให้เราเข้าไปหา เราเดินเข้าไปในความมืด เสียงกบร้องยังคงแว่วดังเป็นระยะระยะ ล่อให้เราก้าวตามเข้าไป สุดท้ายเราก็ก้าวเข้าไป ใกล้จนถึงตากบคู่นั้น ระยะห่างประมาณสิบเมตร ระยะนี้ผมไม่เคยพลาดอย่างแน่นอนครับ ผมสูดหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะยกปืนประทับบ่า ศูนย์หน้าของปืนนั้นได้ชี้ไปยังตำแหน่งระหว่างตาของกบ ผมหมายที่จะเอากระสุนเหล็กขนาด แปดมิลลิเมตร เข้าไปฝังที่หน้าผากของกบตัวนั้น เมื่อศูนย์ปืนนิ่งได้ที่แล้ว ผมจึงค่อยๆลั่นไกด้วยความใจเย็น เสียงลมที่ออกจากกระบอกปืนได้ส่งกระสุนเหล็กขนาด แปดมิลลิเมตร พุ่งเข้าไปข้างหน้า และทันใดนั้นก็ได้มีเสียงแผลบปรากฏขึ้น นั่นหมายถึงว่าผมยิงโดนดินของคนาอีกแล้ว และแววตาของกบคู่นั้นก็หายไปอีกครั้ง และก็เหมือนเช่นเดิม ไม่มีแม้กระทั่งเสียงกระโดดน้ำดังจ๋อม หรือร่องรอยของน้ำกระเพื่อมแม้แต่อย่างใด มันเกิดอะหยังขึ้นนี่พี่ มันหายไปอีกแล้วนะ พรานแฟรงค์เป็นคนกล่าว ซึ่งผมก็ไม่ได้ตอบกลับแม้แต่อย่างใด ทำได้เพียงส่ายหัวไปมา แล้วก็เดินหน้าต่อไป เราเดินลึกเข้าไปในความมืด เสียงกบร้องยังคงแว่วดังเป็นระยะระยะ คล้ายกับจะล่อให้เราก้าวตามเข้าไป แสงไฟฉายของเรานั้นสาดส่องตามคันนา ทุกครั้งที่เราพบดวงตากบสีแดงเรือง ผมจะยกปืนขึ้นยิงอย่างมั่นใจ เสียงลมจากปืนดังขึ้น แต่กระสุนก็ยังพลาดเป้าอย่างน่าประหลาดใจ กบทุกตัวที่เรายกปืนขึ้นเล็งยิง ก็หายวับไปในพริบตาอยู่เสมอ ไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เบื้องหลัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรายิงพลาดเป้านับไม่ถ้วน ความหงุดหงิดเริ่มเกาะกุมจิตใจ แสงไฟฉายของแฟรงค์ส่ายไปมาอย่างไม่มีทิศทาง บ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังที่เริ่มคืบคลานเข้ามา เสียงกบร้องก็ยังดูเหมือนจะดังใกล้บ้างไกลบ้างออกไปสลับกันไปมาราวกับจะเล่นตลกกับเรา พอแล้วแฟรงค์อ้ายบ่ไหวแล้วเด้อ เฮาพักเหนื่อยก่อนดีกว่าปะ ผมเอ่ยบอกกับเพื่อนร่วมทาง เสียงแหบพร่าจากความเหนื่อยล้า พรานแฟรงค์พยักหน้างึกๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและแววตาที่อ่อนล้า เราตัดสินใจพักเหนื่อยกันก่อนที่จะเดินต่อ ในความมืดมิดนั้นเผอิญสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มอยู่เบื้องหน้าพอส่องไฟขึ้นดูจึงได้รู้ว่ามีกระท่อมเก่าๆที่ปลูกโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งนาสภาพทรุดโทรมอยู่ข้างหน้า ผนังไม้ผุพังหลังคามุงด้วยสังกะสีแต่มีรูโหว่อยู่เป็นหย่อมๆดูเหมือนไม่มีใครอยู่อาศัยมานานแล้วเฮาไปพักที่นั่นกันเตอะแฟงผมชี้ไปที่กระท่อมพรานแฟงก็เห็นด้วยทันทีเราเดินโซซัดโซเซเข้าไปในกระท่อม กลิ่นอับชื้นและกลิ่นสาบโชยมาปะทะจมูกภายในกระท่อมมืดสนิทผมหยิบขวดเหล้าเชี่ยงชุนที่พกออกมาพร้อมกับจอกอีกหนึ่งใบเราสองคนทรุดตัวนั่งลงพิงกับเสาไม้ผมหยิบบุหรี่จากกระเป๋าเสื้อทางด้านซ้ายออกมาเพื่อจุดสูบไล่ยุงแล้วก็ส่งให้พรานแฟงหนึ่งมวน เมื่อเรานั่งพักจนหายเหนื่อยสักพักแล้วผมจึงรินเหล้าใส่จอกยกขึ้นกระดกพี่เอกคิดว่ามันใช่กบผีก็ครับพรานแฟงพูดขึ้นมาทำลายความเงียบที่ปกคลุมอยู่ผมยกจอกขึ้นจิบสัมผัสถึงความร้อนแผ่ซ่านลงในลำคออ้ายก็บ่ฮู้เหมือนกันแฟงตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะเคยปะนี่แหละเราทั้งสองนั่งจิบเหล้ากันไปเรื่อยๆท่ามกลางความมืดมิดและเสียงจิ้งหรีดเรไรความคิดมากมายผุดขึ้นในหัว ภาพดวงตากบเรืองแสงยังคงติดตาเสียงปืนที่ยิงพลาดแล้วพลาดเล่า ยังวนเวียนอยู่ในโสตประสาท หานี่เตอะหาบ่น่ามาส่องกบแถวนี้เลยพรานแฟงบ่นอุบท่าทางเหมือนจะเข็ดขยาดกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่น้อย ผมหัวเราะแห้งๆ <laughs> นั่นสิไผจะไปคิดว่าวันนี้เราจะมาเสียท่ากบพวกนี้เหล้าเชี่ยงชุนในขวดค่อยๆพล่องลงไปเรื่อยๆ ความมึนเมาเริ่มเข้าครอบงำร่างกายความเหนื่อยล้าจากการเดินและจากเรื่องราวประหลาดที่เจอทำให้เราหมดแรงที่จะคิดอะไรต่อเมื่อเหล้าหมดขวดแล้วเราสองคนก็ลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเลความปวดหัวเริ่มคืบคลานเข้ามาแสงไฟฉายของเราดูเหมือนว่ามันจะสว่างน้อยลงกว่าเดิมหรืออาจจะเป็นเพราะความมึนเมาก็ไม่รู้เราเดินโซเซออกจากกระท่อมมุ่งหน้ากลับบ้านอย่างช้าๆระยะทางที่เราเดินกลับบ้านนั้นน่าจะประมาณห้ากิโลเมตรซึ่งหมายความว่าในวันนี้ที่เราจะต้องเดินมาเดินกลับนั้นระยะทางน่าจะประมาณสิบกิโลเมตรขึ้นไปเสียงกบนั้นก็ยังคงร้องสลับไปมาใกล้บ้างไกลบ้างอยู่เหมือนเดิมความมืดความเงียบในตอนที่เราเดินกลับนี้ ดูเหมือนจะเป็นมิตรมากกว่าตอนที่เราเดินเข้ามา เมื่อเดินทางมาถึงบ้านเราสองคนก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันบอกเอาแล้วนะพี่ส่องกบนี่นะตั้งแต่นี้ผมถึงจะบ่ไปส่องแล้วพรานแฟงบ่นผมได้แต่พยักหน้าหงึกหงึกเพราะความปวดหัวจี๊ดทำให้ผมพูดอะไรไม่ออกเช้าวันรุ่งขึ้นหัวของผมก็ยังคงมึนตึ๊บจากฤทธิ์ของเหล้าขาวผสมกับเชี่ยงชุนเมื่อคืนนี้ แต่สิ่งที่ชัดเจนกว่าอาการแห้งนั้นคือความรู้สึกสับสนและค้างคาใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมนอนทบทวนทุกรายละเอียดตั้งแต่ดวงตาสีแดงที่เรืองแสงเสียงกบที่หลอกล่อและการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยผมพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายเพื่อปลอบประโลมให้ตัวเองดวงตาเรืองแสงที่เราเห็นนั้นอาจจะไม่ใช่ตากบก็ได้อาจจะเป็นแสงที่ไฟฉายส่องไปกระทบกับวัตถุบางอย่างที่มีสารสะท้อนแสง หรืออาจจะเป็นดวงตาของแมงมุมตัวใหญ่หรือหยดน้ำค้างบนใยแมงมุมที่จับตัวกันเป็นทรงคล้ายกับดวงตา ใช่มันต้องใช่แบบนี้แน่ๆผมบอกกับตัวเองซ้ำๆเพื่อให้รู้สึกสบายใจขึ้นแต่แล้วคำถามที่ค้างคาใจก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งถ้าตาที่เราเห็นไม่ใช่ตากบแล้วเสียงกบที่ร้องดังลั่นทุ่งเล้าโลมให้เราตามเข้าไปอย่างไม่หยุดหย่อนนั่นเล่ามันมาจากที่ไหนกัน แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องแต่ความมืดมิดในใจของผมยังคงไม่จางหายไปง่ายๆคืนนั้นอาจเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดทางสายตาและเสียงที่เกิดจากความเหนื่อยล้าและความมึนเมาหรืออาจจะเป็นบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคิดว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ถ้าท่านชอบเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ผมยังมีประสบการณ์สนุกๆอีกมากมายครับที่ต้องการจะนำมาทำเป็นวิดีโอเพื่อให้ทุกท่านได้รับชม โปรดกดติดตามเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปครั้งต่อไป และผมจะขอขอบคุณมากๆครับหากท่านช่วยกดถูกใจเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ผมเอก สันกำแพงสวัสดีครับ